สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวนะครับ อัปเดตเติมสต็อกกันนะฮะของค่าย NASA นั่นเอง รถนี้นะครับจะมีตัวตัดหญ้านะครับขนาด หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ผานพรวนนะครับผานพรวนหกยี่สิบสองนะครับ NASA ตอนนี้ มาหนึ่งพ่วงนะครับผม นะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัดหญ้าผานพรวนนะครับ นี่เลยครับต้องค่าย NASA นั่นเองนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ราคาประหยัดนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับหญ้างามก็ต้องจัดการนะครับตัดหญ้ากันกับรถแทรคเตอร์นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับก็ใส่ได้ตั้งแต่ขนาดรถ ยี่สิบแปด แรงนะครับ สามสิบสี่ แรง แบบคูโบต้านะครับจนถึงขนาด สี่สิบ แรงม้านะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่รถขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะครับจนถึง ห้าสิบสี่ แรงม้าเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสี่ ค่าย NASA นะครับ โครงสร้างหนาๆนะครับ ทนทานแน่นอนหัวเกียร์ใหญ่นะครับแล้วก็ผานพรวนนะครับเป็นหกยี่สิบสองนะครับของ NASA นะครับใส่รถขนาดตั้งแต่สามสิบสี่แรงจนถึงสี่สิบแรงม้านะครับ วันนี้มาเติมสต็อกแต่เช้าเลยนะครับจากค่ายนา NASA นะครับสินค้าดีจากอุดรธานีนะครับผมเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปดเปิดทำการทุกวันนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ต้องการรถแทรคเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่มือสองโทรมาสอบถามกันได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสินค้าคุณภาพจาก NASA นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ